คำว่า have เป็นอะไรได้บ้างคะ มันเป็นได้สองอย่างหลักๆนะคะ have ตามด้วยคำนาม แล้วก็ have ตามด้วย verb ช่องที่สามค่ะ <laughs> have ตามด้วยคำนามอย่างเช่น I have a dog I have a lion I have a dog I have a cat I have a lion ตัวอะไรอ่ะ I have a boyfriend นี่เห็นไหมคะ พวกนี้แปลว่ามีหมดเลยค่ะ ส่วน verb to have ตามด้วย verb ช่องที่สาม จะแปลว่าได้ทำมาแล้วเป็นช่วงเวลาหนึ่งหรือแปลว่าเพิ่งทำเสร็จนะคะ อย่างเช่น I have studied English for hundred years ฉันได้เรียนภาษาอังกฤษมาเป็นร้อยปีแล้วนะคะ เรียนเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจสักทีค่ะ I've been married for five years. I've just arrived. ฉันเพิ่งมาถึงอะแก สรุปเลยนะคะ have บวกคำนามแปลว่ามี have ตามด้วย verb ช่องที่สาม แปลว่าทำมาแล้วหรือเพิ่งทำเสร็จ